ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี เอฟ ซี จ่าจื๊อเชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้มี รถอ่าสิบล้อครับรถน้ำมานำเสนออีกหนึ่งคันครับผม ได้เป็นอ่าสิบล้อเจ้า เค ที ครับ สองเพลา อ่าเป็นเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย ครับปั๊มลมครับเบรกจิฟฟี่ครับผม ก็เครื่องดีครับทางไกลก็สบายครับผม ภาษี อ่าหกเจ็ดครับเอกสารชุดโอนครบครับผม ก็ถังน้ำก็หมื่นสองพันลิตรครับ สวยๆถัง ตัววงรีครับก็สมส่วนครับ ระบบน้ำระบบอะไรไปเช็คเองครับผม ก็พาชม ด้านข้างครับ เป็นภาษีหกเจ็ดครับคันนี้ เจ้าของเดิมต่อไว้ตลอด ก็มีสโลครับคันนี้ สโลหนึ่งตัว หลบน้ำหลบอะไรก็เดี๋ยวต้องไป เช็คกันอีกทีครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็คัสซีก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ไม่ได้สวย อะไรมากมายครับ ตามสภาพ ถ้าใครสนใจก็มาดูได้ครับร้านอยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับหรือโทรศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปด แปดห้าสามครับ ก็รับแลกรุ่นเหมือนเดิมครับขอบคุณครับ